นั่งภาวนาเลย เดี๋ยว หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ จะ เมตตาให้ธรรมะนะ นั่งหลับตาภาวนา เปิดหัวอกของเรานั่นแหละ ฟัง ให้สะดุดกับธรรมะข้อไหนขององค์ท่านที่สัมผัสกับอาการของเรา นิมนต์กันเทศไม่ต้องมนต์อะไรความสงบของหัวอกนั่นแหละ สำรวมกายวาจาพอใจเปิดรับตรงนั้น แล้วกระแสของธรรม องค์ท่านจะ ออกมาเองนะ ธรรมแสดงที่เหตุ ขอโอกาสครับผม นิมนต์ครับ
การปฏิบัติ ก็ ให้ปฏิบัติที่ใจ ที่วาจา ที่ใจที่วาจามโนปุบังคมาธรรมามโนเชฏฐามโนมายา มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธานสำเร็จที่ใจ ดังนั้นต้องฝึกใจ จิตใจ ก็จะมีศีลธรรมคุณธรรมด้วยเนี่ยแล้วก็จะมีความสงบสมถะต้องทำสมถะ ให้จิตใจสงบมีสมาธิ เป็นสมถะให้จิตใจสงบตั้งมั่นแน่วแน่ แล้วก็จะมีวิปัสสนา วิปัสสนาก็คือคิดนึกเรื่องจิตเรื่องใจ ให้มีสติต้องมีสติ รักษาจิตรักษาใจไม่ให้จิตใจไปหลง ตามกิเลส กิเลสมันจะมาหลอกลวงเราไป คิดอย่างนู้นอย่างนี้เราก็ทุกข์เศร้าหมองใจเสียใจทุกข์ใจดีใจเพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์ก็เลยบอกให้ทำใจให้เป็นกลางถ้าทำใจให้เป็นกลางก็ รู้ว่าดีว่าชั่ว จิตใจแล้วก็ไม่ไปหลงยึดไปตามก็ รู้ แล้วก็ละก็วางได้ ไม่ไปยึดไปติดถ้ามันคนไม่มีสติไม่มีปัญญาก็ไปยึดไปติดก็ไปหลงเสียใจดีใจคับแค้นใจทุกข์ใจเพราะฉะนั้น ต้องฝึกใจที่ท่านบอกครับทำจิตใจให้เป็น กลางที่ว่าทำจิตใจให้สงบเป็นกลาง มันต้องเคยฝึกต้องหัด ฝึกหัดแล้วก็จะเป็น มีสงบ จิตใจก็มีพุทโธครูบาอาจารย์บอกเอาพุทโธนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยเราก็ต้อง ฝึกที่ใจเนี่ยต้อง ใช้ใจอยู่กับพุทโธ นึกคิดพุทแล้วก็โธ หายใจเข้ากับพุทหายใจออกโธเนี่ยคิดถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า บริสุทธิ์หมดจด แล้วก็ธรรมะคำสั่งสอนเนี่ย เราก็เอาธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย มาคิดพิจารณาว่าตัวเราก็จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยถ้าไม่งั้นเราก็ เป็นคนมืดมิด ไม่รู้อะไรก็เลยเนี่ย มีแต่ความเสียใจทุกข์ใจดีใจแค้นชับแค้นใจ ก็เลยเป็นเรื่องของโลกจิตใจก็เลยไปอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยก็เลยเนี่ยไปอยู่ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติถ้ามีสติเราก็ เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน บังคับบัญชาไม่ได้ ไม่ใช่เป็นอัตตาเป็นอนัตตามันบังคับบัญชาไม่ได้เราไม่อยากแก่ไม่เจ็บไม่อยากตายทุกคนไม่อยากจะมีแต่ความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำกรรมดีกรรมดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีก็มีความสุขความ สงบ ความเย็น ไม่เดือดร้อนใจแต่ความชั่วก็ทุกข์เดือดร้อนใจตกนรกหมกไหมเพราะฉะนั้นท่านให้เรา เว้นความชั่วให้ทำความดี สัพพปาปัสสะกาลนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุลสุตละสูปสัมปดาเนี่ยทำกุศลให้ถึงพร้อมทำกุศลก็คือเนี่ยให้ทาน สละจาคะความตนีขี้เหนียวออกจากจิตจากใจ ศีลก็คือรักษากายวาจาใจเนี่ย ไม่ให้ไปทำความชั่วไม่ให้ไปฆ่าสัตว์ไม่ให้ไปลักขโมยไม่ให้ไปพูดผิดมิจฉาจารพูดปดมดเท็จคำส่อเสียด ดื่มสุรา ของไม่ดี ที่น้ำเปลี่ยนนิสัยที่เขาบอกไว้ ทำให้เรา เป็นคนเสียจริตผิดมนุษย์เป็นคนบ้าใบสติปัญญา ฉะนั้นท่านให้ทำให้งดเว้นให้ทำความดี ถ้าทำความดีก็มีแต่ความ ปลื้มปิติใจอิ่มใจสุขใจที่ได้ทำความดี เพราะฉะนั้นเราก็เป็นการเนี่ยท่านบอกว่าให้เราเกิดมาแล้วเป็นมนุษย์แล้วสั่งสมคุณงามความดีสร้างบารมี ได้พบพระพุทธศาสนาอีกด้วยแล้วก็เนี่ย ชี้ช่องทางให้เราพ้นจากทุกข์จริงๆเนี่ยพ้นจากทุกข์ได้จริงๆนะ ละความโลภความโกรธความหลงความโมโหโทโสเราไปแบกเอาทุกข์ไว้เนี่ยถ้าเราละวางปล่อยวางแล้วก็ มีแต่ความ อุเบกขาความปล่อยวาง ไม่ยึดไม่ติดไปไม่แบกไปพลาหาเวปัญจขันธาเนี่ยเราแบกภละตัวเราก็ยังแบกภละพลาหาโลจบุคโลเนี่ยต้อง เราไปยึดถือ เรื่องอะไรไว้เนี่ยมันก็เลยทุกข์เราก็ปล่อยวางภละเสียได้เป็นความสุขขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพวกเราต้อง มีสติมีปัญญาต้องฝึกหัดเนี่ยต้องเอาธรรมะไปใส่ไปเป็นนี้จะเป็นคนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นมนุษย์โสเพราะฉะนั้นต้องทำดีเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ให้ธรรมะทางนี้ก่อนนะอันนี้ <laughs> ให้ทุกคนพากันตั้งใจทำแล้วก็จะได้รับความสุขความสงบเย็นใจสุขใจพ้นทุกข์ได้ทุกคนเพราะฉะนั้นให้พากันตั้งใจทำเอา เนี่ยอยู่ที่เรา พอเรามาพบพระพุทธศาสนาสิ่งคำสั่งสอนที่ดีแล้วเนี่ยให้พากันตั้งใจทำเอาแล้วก็จะได้เป็นคนดีเป็นมนุษย์ที่ สมบูรณ์ <laughs> มีศีลธรรมคุณธรรม เพราะฉะนั้นให้พากันตั้งใจ เนี่ยพอพบสิ่งที่ดีแล้วให้อย่าไป หลับหลงงมงาย มืดมิดอยู่เพราะฉะนั้นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเพราะฉะนั้นพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีสติมีปัญญาแล้วกันละสิ่งที่ชั่วๆทำความดีให้แก่จิตแก่ใจสั่งสมคุณงามความดีให้แก่จิตแก่ใจก็จะมีแต่ความปลื้มปิติอิ่มอกอิ่มใจเพราะฉะนั้น ขอให้ธรรมะทุกคนวันนี้ให้ เอาพุทโธไปไว้แล้วกัน <laughs> พุทโธให้มีแต่พุทโธนึกในจิตในใจให้มีพุทโธธัมโมสังโฆ ฉะนั้น ก็ตั้งใจขอ ยุติไว้เพียงเท่านี้
สาธุให้พรเลยครับผม เดี๋ยว
ให้พรเลย
โดยให้พรเรื่องแจกอาหารแล้วก็ออกไป จบแล้วเนาะก็หน่อย
ได้เลย
โดย นี่มนต์
รับพรนะโยมนะตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายถ้าได้ทุกข์ขอพ้นจากทุกข์ให้มีความสุขสุขยิ่งขึ้นไป ยะถาวริวหาปุราปริปูเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนลโสยถามณิโชติลโสยถา วิวัชชันโต สัพพโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตลายโย สุขีติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสาาปจายโน
นิจังวุฒ
จาตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังบาลังอายุโดภลโดทิโล
วัน
นาโดปฏิภาณโด โสคาสาดาตเมธาวิสุขังโสอธิคัจจติ อายุตตวาปรังวันนาสุขันจะปฏิภาณโด ดีคายุยาสวะโหติยาทายาทุปปาจติติภวะตุสัพพมังคลัง
ลักขันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ
สดา
โสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัตดาโสที ภาวันตุเต
มีวาสนาได้ฟังธรรมะ ของ องค์หลวงปู่เทศนะ ท่านเจ้า คณะอำเภอเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เทศ มาเอาอาหารกราบพระพร้อมกัน ขอโอกาสครับนี่แหละที่ว่า ใส่บาตร ให้เขาใส่บาตรเกิดความอิ่มใจ เขาก็อาหารมาวางไว้เสร็จแล้วก็ให้ธรรมะ เติมเข้าไปอีกว่าให้ธรรมะเสร็จ ก็ให้พรเพราะความอิ่มยังสงบในจิต แต่ถ้า ถวายอาหารก่อน มันก็จะแตกออกไปพอให้พรมันไม่เหลืออะไร ถึงว่า วาระนี่ให้พรก่อนเสร็จแล้วให้เขาตอกย้ำ ที่ระลึกความอิ่มใจถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ หลังจากนั้นถึงประเคนอาหารออกไปเขาก็รับไปตักแบ่งกัน ว่าก้าวจะรักษาจิตให้ คือจะไม่ค่อยเหมือนใครแต่จะ ตัวเอง ไม่มีศรัทธาเหยียบพระพุทธเจ้ามาไม่เคยคิดบวชกว่าจะ สร้าง ศรัทธาขึ้นมามันก็ได้เห็นลำดับโดยก็ขอโอกาสนะครับผมไม่ใช่แผงนะถึงอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งมาเอาอาหารมาถวายแล้ว หมู่พระมารับประเคนเลย หมู่คณะนะ ไหนเตรียมไว้ อาจารย์เขียนได้นะครับ